Gundam Live Action เนี่ยมีความคิดจะเริ่มทำเนี่ยก็คือประมาณปี 2018 ซึ่งปีนี้ 24 จะ 25 แล้วก็ 6 ปีแล้วก็ยังไม่เป็นรูปเป็นร่าง ซึ่งมันนานมากแล้ว ระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการปล่อยภาพออกมาอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ก็เนี่ยภาพที่อยู่บนหน้าจอเนี่ยภาพหนึ่งแล้วก็มีภาพก่อนหน้านี้อีกภาพหนึ่งซึ่งมันแทบไม่มีอะไรเป็นรูปเป็นร่างเลย จนกระทั่งเมื่อประมาณปีที่แล้ว ผมก็ได้มาอัปเดตให้ฟังว่าโอเค ผู้กำกับณตอนนั้นนะครับณตอนนั้นจะเป็นคุณจอแดน ซึ่งเขาเป็นผู้กำกับของ Kong Skull Island แต่ว่าอัปเดตล่าสุดตอนนี้มีการเปลี่ยนผู้กำกับเรียบร้อยแล้วครับมีการเปลี่ยนผู้กำกับแล้ว ผู้กำกับก็คือคนนี้ครับ ผู้กำกับคนนี้เนี่ยเขามีชื่อว่าคุณจิมมิเกล แล้วก็มีข้อมูลอื่นๆ อีกพอสมควรแหละ ไม่ได้เยอะมากแต่พอสมควร ชี้ให้เราเห็นได้ว่าโอเคโปรเจกต์เนี่ยมันกำลังจะเดินหน้าแบบ full system ละหลังจากที่มันแบบว่าค้างคามานาน เดี๋ยววันนี้ผมสรุปให้ฟังเป็นเรื่องๆเลย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่รายงานข้อมูลล่าสุดก่อนแล้วกันเนอะว่าแหล่งข่าวเนี่ยเขารายงานข้อมูลว่ายังไงบ้าง มีการเปลี่ยนแปลงผู้กำกับอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือจากคุณจอแดนที่เป็นผู้กำกับของ Skull Island ก็เปลี่ยนมาเป็นคุณจิมคนนี้แทน เว็บไซต์ Deadline เนี่ยคือเขาจั่วหัวไว้ประมาณว่า Gundam Movie at Legendary Tap Sweet Tooth Showrunner Jim Miguel to Direct แปลเป็นไทยง่ายๆก็คือคุณจิมมิเกลเนี่ยเขาเป็น showrunner ของซีรีส์ Sweet Tooth แล้วเขาจะมารับหน้าที่เป็นผู้กำกับให้กับ Gundam Live Action Sweet Tooth คือเรื่องอะไร มันคือซีรีส์หนึ่งใน Netflix ซึ่งน่าจะมี 3 ซีซั่นมึง ผมไม่เคยดู คือแฟนผมเนี่ยเขาเคยดู เขาบอกว่ามันก็สนุกดี ซีซั่นแรกมันก็สนุกดี แต่ซีซั่น2ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นยังไงนะ เขาบอกว่ามันก็แบบเอื่อยๆ ซีซั่น3ยังไม่ได้ดู เท่าที่ผมไปเช็ครีวิวซีรีส์เรื่องนี้เนี่ย ก็ถือว่าออกมาดี ตัวคุณจิมมิเกลเนี่ย นอกจากจะเข้ามาเป็นผู้กำกับแล้วเนี่ย เขายังทำหน้าที่เขียนบทด้วย ซึ่งตอนนี้โปรเจกต์เนี้ยจะได้รับการพัฒนาร่วมกันระหว่าง Legendary แล้วก็ Bandai Namco Filmworks นะครับ ทีนี้เนี่ยมันจะมีบทความที่เขาเขียนถึงตัวผู้กำกับนะครับ ก็เหมือนกับว่าเขียนให้เราได้รู้จักผู้กำกับคนนี้ โดยบทความเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าคุณจิมมิเกลเนี่ยเคยสร้างภาพยนตร์มาแล้วหลายเรื่อง โดยผลงานส่วนใหญ่ของเขาประกอบด้วยภาพยนตร์ระทึกขวัญ เรื่องราวอาชญากรรม และภาพยนตร์สยองขวัญ อย่างไรก็ตามผลงานที่ประสบความสำเร็จสูงสุดของเขาก็คือ Sweet Tooth ก็คือเรื่องเมื่อกี้ที่เปิดภาพให้ดู ซึ่งได้รับคำชมตลอดทั้ง 3 ซีซั่นแสดงให้เห็นว่าภาพยนตร์กันดั้มนั้นอยู่ในมือของผู้กำกับที่มีพรสวรรค์ ก็คือในบทความที่ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเนี่ยเขาก็พรรณนาให้ฟังว่าผู้กำกับคนนี้เขามีฝีมือที่ดีนะ แถมไอซีรีส์ Sweet Tooth เนี่ยมันก็เป็นการดัดแปลงมาน่าจะมาจาก comic นะถ้าผมเข้าใจไม่ผิด ซึ่งเขาก็ดัดแปลงออกมาได้ดีทีเดียวอะไรประมาณนี้ก็เหมือนกับว่าให้เราแบบมั่นใจได้ว่าผู้กำกับคนนี้จะไม่ทำเสียของแน่นอน ถึงแม้ว่าผมจะเสียดายผู้กำกับคนก่อนที่เขาเป็นผู้กำกับของ Skull Island นะเนอะซึ่งตอนนี้เขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องละมันเปลี่ยนผู้กำกับละผมก็รู้สึกว่าอ่ะโอเค ในเมื่อ มีการเขียนบทความถึงผู้กำกับคนนี้ในแง่ที่ดี มันก็อาจจะทำให้เรา ชื้นใจได้สักนิดหนึ่ง ทีนี้เมื่อกี้มีท่านผู้ชมถามผมว่า CG เนี่ยมันจะเหมือน Transformer ไหม เขาก็มีบทความเขียนอีกว่าผู้ร่วมพัฒนาโปรเจกต์อย่าง Legendary Picture เนี่ยไว้ใจได้อยู่แล้วเรื่องแบบนี้ เขาเขียนไว้ว่า Legendary Picture เนี่ยมีส่วนร่วมในภาพยนตร์ Monsterverse ซึ่งก็คือพวก Kong vs Godzilla หนังสัตว์ประหลาดทั้งหลายแหละที่เราดูกัน รวมถึงภาพยนตร์ Pacific Rim นี่แหละจะเป็น key สำคัญเลย ภาพยนตร์ Pacific Rim เนี่ยมีความคล้ายคลึงหมายถึงกันดั้มนะหมายถึงความแบบมีความคล้ายกับกันดั้มเขาเขียนว่าอย่างนั้นนะ ดังนั้นหากจะมีใครสักคนหนึ่งเนี่ยที่จะทำหนังที่มันเกี่ยวกับหุ่นยนต์ยักษ์เนี่ยก็คงไม่พ้น Legendary เนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมการันตีเลยว่าผมค่อนข้างจะเชื่อใจ Legendary นะ ผมคิดว่าเขาสามารถทำ Mobile Suit ออกมาได้ดี เราดูเจเกอร์ก็ได้ อันนี้ไม่ได้พูดถึงบทนะ ไม่ได้พูดถึงบทของหนังนะ หมายถึงตัว CG ของหุ่นนะไอตัวบทอะไรช่างมัน เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยครับว่าตัวหุ่นเนี่ยออกมาดีแน่นอน เจ้าเนี้ยไว้ใจได้ ไว้ใจได้เลย บทความเขาก็เขียนไว้ว่าโอเค ยังไงก็ไว้ใจได้ ซึ่งไอเรื่องที่ Legendary เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์เนี่ยมันก็ออกมานานแล้ว ซึ่งผมก็ไว้ใจเขามานานแล้ว แล้วก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง Legendary ยังอยู่ในผู้ร่วมทำโปรเจกต์อยู่ เพราะฉะนั้น CG หุ่นไว้ใจได้ครับท่านผู้ชม ทีนี้ผมพูดถึงบทความที่เขา พรรณนาถึงผู้กำกับ แล้วก็พรรณนาถึง Legendary ไปแล้ว ต่อไปเนี่ยเราจะมาดูกันว่ามันมีข้อมูลอัปเดตอะไรบ้าง เราจะไปเริ่มที่ข้อมูลแรกก็คือเนื้อเรื่อง อ่ะ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่หลายคนเนี่ยกำลังให้ความสนใจว่าสรุปแล้วเนื้อเรื่องของ Gundam Live Action เนี่ยจะเป็นจักรวาลไหน จะเป็นจักรวาลทางเลือก หรือจะเป็นจักรวาล UC ในรายงานล่าสุดนะครับบอกว่าตัวโปรเจกต์เนี่ยยังถูกปกปิดอยู่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะเป็นยังไง ยังมีการปกปิดอยู่ แต่ถ้าหากท่านผู้ชมได้รับชมไลฟ์ของผมเมื่อประมาณชาติที่แล้ว แล้วผมก็ได้บอกข่าวลือจากชาติที่แล้วว่า Gundam Live Action จะอยู่ในจักรวาล UC อันนี้ข่าวลือนะ ข่าวลือนะ ฟังหูไว้หูนะ ซึ่งจะ canon หรือไม่ canon นั้น ผมไม่สามารถตอบได้ แต่ข่าวลือส่วนใหญ่บอกว่าจะอยู่ในจักรวาล UC สิ่งหนึ่งที่มันสามารถบอกเราว่ามันอาจจะเป็นจักรวาล UC ก็คือภาพ art ด้านหลังนี้ มันมีความเป็นจักรวาล UC มาก มันก็เลยดูสนับสนุนข่าวลือนี้ว่าโอเค มันมีความเป็นไปได้ที่จะอยู่ในจักรวาล UC ทีนี้คนก็จะตะขิดตะขวงใจว่าชิบหายละ มันเป็น Live Action การ casting นักแสดงจะออกมาตรงตามอนิเมะหรือมังงะหรือไม่ อันเนี้ยผมค่อนข้างมั่นใจนะว่าเขาจะไม่หยิบภาคที่เป็นมังงะ หรือภาคที่เป็นอนิเมะแล้วเนี่ยมาทำเป็นหนัง ผมคิดว่าเขาน่าจะ ดำเนินเนื้อเรื่องแบบอ้างอิงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะเปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนภาค RFV หรือภาค Requiem for Vengeance นั่นแหละ ก็คือเหตุการณ์เดียวกับในอนิเมะในมังงะ แต่ว่าเป็นตัวละครตัวใหม่ไปเลย เป็นเหตุการณ์ในคนละสถานที่ไปเลย เพราะฉะนั้นเรื่องปัญหาเกี่ยวกับการ casting นักแสดงว่า เอ้ย จะ casting ออกมาดีไหม จะเหมือนตัวละครในอนิเมะไหม หรือเหมือนตัวละครในมังงะไหม ตัดทิ้งไม่ได้เลย เพราะผมค่อนข้างมั่นใจว่าเขาจะทำขึ้นมาใหม่ ตัวละครจะเป็นตัวละครใหม่ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้เห็น casting แปลกๆแน่นอน อันเนี้ยค่อนข้างที่จะไว้ใจได้ เพราะผมมั่นใจเลยว่าเขาไม่น่าหยิบมังงะหรืออนิเมะมาทำเป็นหนัง เพราะมันเสี่ยงมาก เราดูจากความประสบความสำเร็จของภาค RFV เนี่ย เห็นปะล่ะ ตัวละครใหม่คนก็ยอมรับไม่จำเป็นต้องเอาตัวละครเก่ามา สบายใจได้ไม่มี casting แปลกๆ แน่นอน อันนี้ผมค่อนข้างมั่นใจว่าเขาน่าจะสร้างขึ้นมาใหม่ อาจจะแค่อ้างอิงเหตุการณ์แล้วก็ไทม์ไลน์เดียวกับกันดั้มภาคก่อนๆ ต่อไปเป็นขั้นตอนการสร้าง ตามรายงานเนี่ยเขาบอกว่า Gundam Live Action เนี่ยมีกำหนดการจะเริ่มถ่ายทำในต้นปี 2025 ก็คืออีกไม่กี่เดือนเนี้ยจะเริ่มถ่ายทำแล้ว ซึ่งข้อมูลต่อจากนี้อาจจะมีการผิดเพี้ยนนิดหน่อยนะ เพราะว่าแหล่งข้อมูลหลายข้อมูลเนี่ยเขาให้ข้อมูลไม่ตรงกัน บางแหล่งข้อมูลก็ไม่ได้บอกว่ากำหนดฉายเมื่อไหร่ แต่บางแหล่งข้อมูลเนี่ยกลับบอกว่าเริ่มถ่ายทำช่วงปี 2025 และจะฉายภายในปี 2026 ซึ่งผมมองว่ามันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะฉายในปี 2026 สำหรับผมนะผมว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนผู้กำกับ และผู้กำกับคนนี้เขาก็จะเข้ามาเขียนบทด้วย แสดงว่าเขาเพิ่งจะเข้ามา แล้วเขาก็จะต้องมาเป็นผู้กำกับ แล้วเขาก็จะต้องมานั่งเกาบทใหม่ กว่าจะนู่นนี่นั่น ผมว่าปี 2026 เนี่ยไม่ทัน ผมไม่ค่อยเชื่อข่าวนี้เท่าไหร่ที่มีรายงานว่าจะฉายในปี 2026 เพราะเหมือนกับว่าโปรเจกต์เนี้ยมันโดน freeze ไว้นานมาก แล้วมันเหมือนกับว่าเพิ่งจะมาแบบเร่งเครื่องเอาช่วงเนี้ย ผมกลับรู้สึกว่าข่าวเนี้ยแม่งไม่น่าเชื่อเท่าไหร่ ที่บอกว่าจะฉายปี 2026 เนี่ยผมไม่ค่อยเชื่อ ผมเชื่อแค่ 20% อะแต่ 80% ผมมั่นใจเลยว่าแม่งไม่ทัน เป็นไปไม่ได้ที่จะฉายปี 2026 เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่ชัวร์ก็คือเขาจะเริ่มถ่ายทำในต้นปีหน้าก็คือจะเดินเครื่องละ พร้อมละ ตอนนี้พร้อมสุดๆละ พร้อมกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย เพราะเมื่อก่อนเนี่ยเหมือนโดน freeze ไว้นานมาก มันมีข่าวลือออกมาก่อนน่าจะประมาณปีที่แล้ว ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ว่ามีการถ่ายทำไปแล้วบางส่วน ฟังดีๆนะ มีการถ่ายทำไปแล้วบางส่วน แต่ไม่ได้บอกว่าถ่ายอะไร บางข่าวบอกว่าถ่ายเก็บ footage บางข่าวบอกว่าเป็นการไป test location ในหนังเฉยๆ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามองได้2ทางก็คือ เขาบอกว่าจะเริ่มถ่ายช่วงต้นปีหน้าก็คือเริ่มถ่ายทุกอย่างเนี่ยคือช่วงต้นปีหน้าเลย กับ2ก็คืออาจจะถ่ายเก็บ footage ไปบ้างแล้วเช็ค location ไว้แล้ว แต่ยังไม่ได้เริ่มถ่ายจริง ไอการไปเช็ค location น่ะผมว่ามันเช็คแล้วล่ะ มันเช็คแน่ๆ แต่ถ่ายไปแล้วหรือยังเนี่ยผมว่าน่าจะยังไม่ได้ถ่าย ถ้าตามความรู้สึกผมนะ ผมว่าน่าจะยังไม่ได้ถ่าย อาจจะมีแค่แบบไปเช็ค location เฉยๆ ในรายงานเนี่ยเขาระบุไว้เลยนะครับว่า Netflix เนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในโปรเจกต์นี้แล้ว ก่อนหน้านี้ประมาณปีที่แล้วเนี่ยข้อมูลมันบอกว่าโปรเจกต์นี้จะร่วมมือกัน 3 บริษัทใหญ่ๆ ก็คือ Bandai Legendary แล้วก็ Netflix ใช่ไหมแต่ตอนนี้เหมือนกับว่า Netflix เนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับโปรเจกต์นี้แล้ว มันมองได้หลายทางมากเลยนะหนึ่งเลยก็คือ Netflix เนี่ยไม่เกี่ยวข้องแล้ว แต่อาจจะลง Netflix อยู่ คืออาจจะเป็นแค่แบบแพลตฟอร์มให้ลงสตรีมมิ่งเฉยๆ หรือไม่เกี่ยวข้องเลย ก็จะกลายเป็นว่ากันดั้มภาคนี้จะไปลงในสตรีมมิ่งอื่น อีกอันนึงเนี่ยเป็นทางเดินที่ค่อนข้างเสี่ยง ก็คือกันดั้มภาคนี้จะไม่ได้ลงในสตรีมมิ่งแต่แรก แต่จะเป็นหนังฉายโรง หากถามผมว่าเป็นหนังลงสตรีมมิ่งกับฉายโรงอันไหนเสี่ยงน้อยกว่ากัน ผมมองว่าลงสตรีมมิ่งอ่ะเสี่ยงน้อยกว่า ดูอย่างภาค RFV ก็ได้ ที่แยกมาเป็นซีรีส์ตอนๆ แล้วก็เอาไปลง Netflix อ่ะ เห็นปะล่ะ มันก็ไม่เสี่ยงจะขาดทุนจะอะไรมากใช่ไหม ผมว่านะ โปรเจกต์เนี้ยมันอาจจะคุ้มที่จะเสี่ยงที่จะลงโรงภาพยนตร์นะ อาจจะคุ้มก็ได้ ผมเลยมองว่าการที่เขาออกมาประกาศข่าวเกี่ยวกับ Gundam Live Action รัวๆเนี่ยภาค RFV เนี่ยอาจจะมีส่วนด้วย คือเขาอาจจะแบบทำเงียบๆแหละ แต่พอแบบภาค RFV แม่งกระแสแม่งดีว่ะ เราประกาศหน่อยแล้วกันว่าตอนเนี้ยเรากำลังทำอะไรอยู่ เรามีผู้กำกับกับคนเขียนบทใหม่แล้วนะ แล้วก็ Netflix ไม่เกี่ยวแล้วนะ อะไรประมาณเนี้ย ถึงแม้ Netflix จะไม่เกี่ยวนะ แต่ถ้าสมมติว่าเขาจะเอา Netflix เป็นสตรีมมิ่งที่เลือกเอาไปฉาย มันก็ยังคงเป็นไปได้ ยังคงเป็นไปได้ แต่ถ้าฉายโรงเสี่ยงไหม ค่อนข้างที่จะเสี่ยง ประเด็นสุดท้ายก็คือแล้วหนังจะฉายเมื่อไหร่ เมื่อกี้เนี้ยผมบอกว่ามันมีข่าวออกมาว่าอาจจะได้ฉายในปี 2026 ซึ่งข่าวเนี้ยผมไม่เชื่อเป็นไปไม่ได้ ส่วนตัวนะผมมองว่าเขาน่าจะฉายภายในประมาณปี 2028 ถึง 2029 เพราะว่าก่อนหน้านี้มันเคยมีข่าวออกมาบอกว่าเฮ้ยเขาคือทางบันไดเนี่ยเขาพยายามที่จะให้หนังเรื่องนี้มันออกฉายภายในครบรอบ 50 ปีของกันดั้ม กันดั้มจะครบรอบ 50 ปีเนี่ยก็คือปี 2029 เพราะฉะนั้น หนังเรื่องนี้ Gundam Live Action เนี่ยจะได้ฉายภายในปี 2029 แน่นอน คือไม่ได้หมายความว่าฉายปี 2029 นะ ผมหมายถึงภายในปี 2029 ก็คืออ่ะถ้าให้ผมเดาก็น่าจะประมาณ 27 28 29 3 ปีเนี้ย26 ผมว่าเร็วไป27เนี่ยผมว่ากำลังเป็นไปได้ 28กำลังดี แต่ถ้าฉาย 29 เลยเนี่ยมันก็จะเป็นการแบบเหมือนเป็นโปรเจกต์ฉลองครบรอบ 50 ปีไปเลย